สวัสดีครับ ผมหมอภัทรภูมิครับ วันนี้หมอก็จะมาเล่าเรื่องต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วหมอเล่าให้ฟังถึงเรื่องของการทำเด็กหลอดแก้ว แล้วก็การย้ายตัวอ่อนเข้าไปในโพรงมดลูกเนี่ยเพียงหนึ่งเดียว เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องของการตั้งครรภ์แฝด แต่ว่าการที่จะทำอย่างไรให้ตัวอ่อนตัวเดียวนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงสุดในการที่จะฝังตัวแล้วก็ คุณผู้หญิงจะได้ตั้งครรภ์ได้ต่อไปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่หมอก็จะมาเล่าให้ฟังในครั้งนี้นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่รู้วิธีการนะครับว่าเราจะเลี้ยงตัวอ่อนให้อยู่ใน อยู่ภายนอกร่างกายได้อย่างไรนานๆนะครับ เริ่มต้นนี้ทำไม่ได้เลยจนกระทั่งเริ่มที่จะเลี้ยงตัวอ่อนได้ยาวขึ้นมาจนกระทั่งถึงสักสามวัน หลังการปฏิสนธินะครับ แต่ว่าตัวอ่อนที่ระยะสามวันหลังปฏิสนธิเนี่ยยังไม่ใช่ตัวอ่อนในระยะที่เขากำลังจะฝังตัว เขาต้องพัฒนาไปถึงประมาณห้าวันก่อนนะครับ เขาถึงจะฝังตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ได้ตัวอ่อนมาเลี้ยงแค่ได้แค่สามวัน แล้วใส่เข้าไปในโพรงมดลูกเนี่ยจึงอาจจะมีความไม่พอดีกันของเอ่อระยะของตัวอ่อนกับ สถานที่ที่เราเอาไปใส่ เพราะจริงๆในระยะสามวันเนี่ยเขายังพัฒนาอยู่ในท่อนำไข่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่อาจจะทำให้การตั้งครรภ์จากการใส่ตัวอ่อนที่มีอายุแค่ประมาณสามวันหลังจากปฏิสนธิไว้ในโพรงมดลูกเนี่ยยังค่อนข้างต่ำ ต่อมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลี้ยงตัวอ่อนได้ยาวขึ้นนะครับ จากสามวันมาเป็นห้าวันนะครับ เมื่อมาเป็นห้าวันเนี่ยตัวอ่อนก็อยู่ในระยะที่พร้อมเต็มที่ที่จะฝังตัว แล้วก็สามารถใส่เข้าไปในโพรงมดลูกได้นะครับ ย้ายกลับเข้าไปในโพรงมดลูกได้ มันก็มีความ ที่จะแมทช์กันมากขึ้นระหว่างระยะของตัวอ่อน แล้วก็เรื่องของ เยื่อบุของโพรงมดลูกนะครับ นะเพราะว่าเป็นเป็นที่ที่เขาจะต้องฝังตัว อันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่โอกาสในการตั้งครรภ์จากการเลี้ยงตัวอ่อนยาวขึ้นมาเป็นระยะบลาสโตซิส ก็สูงขึ้นทำให้การตั้งครรภ์สูงขึ้น แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีเป็นว่า ตัวอ่อนที่พัฒนามาได้ถึงห้าวันนี่ก็เป็นตัวอ่อนที่แข็งแรงอยู่แล้ว เพราะในระหว่าง ที่เลี้ยงตัวอ่อนนั้นก็อาจจะมีตัวอ่อนบางตัวนะครับที่พัฒนามาไม่ได้จนกระทั่งถึงวันที่สี่วันที่ห้าได้ตามปกติ อาจจะอยู่ได้แค่วันที่สาม แล้วการที่เอาตัวอ่อนไปใส่ตอนช่วงวันที่สามเนี่ยมันก็เลยมีความเป็นได้ว่าในสมัยก่อนเนี่ยตัวอ่อนที่ใส่เข้าไปวันที่สามอาจจะจะดูดีนะครับ แต่ว่าวันที่สี่วันที่ห้าที่เขาอยู่ในมดลูกเนี่ยเขาไม่สามารถพัฒนาไปต่อได้ ก็เลยไม่ได้ตั้งครรภ์ นี่พอเกิดว่าเรามาเลี้ยงตัวอ่อนได้จากสามวันมาเป็นห้าวัน สิ่งที่เกิดขึ้นเราสามารถตรวจได้จากตัวอ่อนนะครับว่าวันวันที่สี่วันที่ห้าเขาเป็นยังไง มันก็เลยเป็นการคัดเลือกอันหนึ่งนะครับ มันจึงเป็นการคัดเลือกเฉยๆนะครับว่าตัวอ่อนตัวไหนเนี่ยที่พัฒนามาได้ดีสามวันสี่วันห้าวัน แล้วตัวอ่อนตัวนั้นก็จะ ดีที่สุดในการที่จะถูกเลือกมา ใส่เข้าไปในโพรงมดลูก แต่มันก็เป็นไปได้ครับในคุณผู้หญิงบางท่านที่อาจจะไม่ได้มีตัวอ่อนที่แข็งแรงจนกระทั่งถึงระยะ ห้า วันแบบนั้น ก็อันนี้ก็ทำให้การโอกาสในการตั้งครรภ์ก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ มีการพัฒนาเรื่องของ แลบในการตรวจ วินิจฉัยหรือ คัดกรองเรื่องของพันธุกรรม ที่จริงเริ่มต้นมานานแล้วนะครับ สามสิบ กว่าปีอะไรพวกนี้ละ แต่ว่าวิธีการเนี่ยมันถูกพัฒนามาเรื่อยๆ จนกระทั่งในช่วง ยี่สิบ ปีหลังเนี่ยเริ่มมีการก้าวกระโดด เพราะว่ามนุษย์เรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของพันธุกรรมมากขึ้นนะในช่วงปีในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ทำให้เราสามารถที่จะ ตรวจรู้ได้ว่า ตัวอ่อนที่เกิดจากการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยมีพันธุกรรมที่ปกติหรือไม่ ซึ่งวิธีการนี้เริ่มต้นเรามาใช้ใน คู่สมรสที่เขามีโรคพันธุกรรมประจำตระกูลอยู่นะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ลูกที่จะเกิดมาเนี่ย มีการ มีเรื่องของโรคพันธุกรรมของตระกูลอันนั้น ซึ่งมันอาจจะเป็นอันตรายร้ายแรงกับชีวิตได้ อย่างเช่นในคนไทยเราก็จะเป็นเรื่อง โรคเลือดจางจากพันธุกรรมนะครับ ก็คือเรื่องเช่นเรื่องของทาลัสซีเมียเป็นต้นนะครับ ที่จริงก็ยังมีโรคพันธุกรรมอื่นๆที่อาจจะต้องคิดถึงในคนไทยและในต่างประเทศเองก็ด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกันตามชนชาติที่ทำให้โรคทางพันธุกรรมมีความแตกต่างกันไป ในกลุ่มคนไทยเราเราคงนึกถึงเรื่องของโรคเลือดจางทาลัสซีเมียมากที่สุดนะครับ นอกเหนือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในกรณีที่ในในคู่สมรสที่มีความเสี่ยงที่ลูกจะเป็นทาลัสซีเมียเนี่ยการตรวจพันธุกรรม ของตัวอ่อนเพื่อจะได้รู้ได้ว่าตัวอ่อนตัวนั้นน่ะมี พันธุกรรมของทาลัสซีเมียหรือไม่ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะเลือกตัวอ่อนที่แข็งแรง ก่อนที่จะนำเข้าไปฝังตัวไว้ในโพรงมดลูกก็จะทำให้มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ด้วยแล้วก็ ลูกที่เกิดขึ้นก็จะปลอดจากโรคทางพันธุกรรมนั้น นอกเหนือจากการตรวจพันธุกรรมเพื่อจะดูเรื่องเฉพาะเรื่องแล้วเนี่ยก็ยังมีการตรวจคัดกรองเพื่อจะดูความผิดปกติของพันธุกรรมที่พบได้บ่อยๆอย่างเช่นเรื่องของดาวน์ซินโดรมอันนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเราก็มักกังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่ม คู่สมรสที่สตรีอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเราอาจจะชินชินกับเลขอายุ สามสิบห้า ปีเป็นต้นแต่จริงๆก็มีโอกาสเกิดได้ก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเราก็มองว่าตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยความเสี่ยงในเรื่องของบุตรที่เกิดขึ้นอาจจะมีเรื่องของดาวน์ซินโดรมได้ซึ่งดาวน์ซินโดรมจะเป็นเพียงหนึ่งใน หลายๆโรคความผิดปกติของพันธุกรรมเท่านั้นเอง ซึ่งมันเกิดขึ้นที่โครโมโซมคู่ที่ ยี่สิบเอ็ด แต่จริงๆแล้วยังมีโครโมโซมคู่ที่หนึ่งจนกระทั่งถึงคู่ที่ ยี่สิบ กว่าอีกที่สามารถทำให้เกิด ตัวอ่อนไม่ได้แข็งแรง ไม่สามารถจะพัฒนาต่อ ไม่สามารถฝังตัวหรืออาจจะมีเรื่องของการแท้งตามมา หรือว่าการคลอดแล้วก็มีลูกที่ผิดปกติไปได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราสามารถตรวจพันธุกรรม นะเพื่อวินิจฉัยในคู่สมรสที่มีโรคทางพันธุกรรมเฉพาะเจาะจง หรือตรวจคัดกรองในคู่สมรสที่มีความเสี่ยงกับความผิดปกติของทางพันธุกรรม นั่นก็จะเป็นการสกรีนหรือการคัดกรองตัวอย่างตัวอ่อนนะครับ ที่ดีขึ้นแม่นยำขึ้น เพราะฉะนั้นการเลือกตัวอ่อนที่พัฒนามาได้ตามปกติจนกระทั่งถึงวันที่ห้าของ ของการ หลังจากการปฏิสนธิรวมทั้งการผ่านการตรวจคัดกรองพันธุกรรมในกรณีที่มีความเสี่ยง ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ในการย้ายตัวอ่อนในแต่ละครั้ง วันนี้ก็ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ ไว้วันวันหลังหมอจะมาเล่าเรื่อง ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันมันเป็นยังไง มันทำอย่างไรบ้าง แล้วก็มีข้อจำกัดอย่างไรบ้างกับเทคโนโลยีพวกนี้นะครับ สวัสดีครับ